ยังกับนางเอกซีรีส์เกาหลีเลยนะคะสำหรับสาวเจนนี่ค่ะ เธอมากับโฆษณาตัวล่าสุดนะคะของโซจูชออุมชอรอมค่ะ มาแบบสวยๆนะคะ เป็นตรีมประมาณว่านั่งดื่มสังสรรค์กันกับเพื่อนนะคะ มีการยกแก้วชนกันด้วยนะคะไอเกียวค่ะ ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เล่นได้สมบทบาทเหมือนกับนั่งดื่มกันกับเพื่อนสนิทอะไรแบบนี้เลยนะคะแม้แบบนี้เนี่ยจัดซีรีส์ให้เธอสักเรื่องก็คงจะดีไม่น้อยนะคะ แล้วก็มาในลุคนี้ค่ะ สดใสแบบนี้นะท่าทางน่าจะถูกใจแม่ๆชาวเกาหลีนะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็นตัวโฆษณาตัวล่าสุดนะคะที่ทางชออึมชอรอมค่ะ จัดมาให้ดูกันแบบเต็มๆนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเห็นได้ว่ามีเพียงแค่เป็นโปสเตอร์อะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้ค่ะมาแบบเต็มๆนะคะอาแอดก็เอามาให้ดูแล้วกันค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีนะคะ ที่สาวเจนนี่ค่ะมีโฆษณาตัวเต็มแบบนี้ออกมาด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า